ยำกล่อมๆ กล่อมๆ เลย น้องหมู หมูป่าเนาะ เลี้ยงง่ายแฮง ให้กินหยังก็กินครับผม อืด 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 นะครับ เพิ่นก็เล่นอยู่ เบิ่งครับ เพิ่นจะกินหยวกกล้วย กินกล้วย แซ่บบ่ น้องหมู อร่อยไหม แซ่บ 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 มันมาครับ อูด อูดเอ้ย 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 น้องอูด น้องอูด น้องหมูน้อย นี่ บายได้ บายได้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งหมูเฮาครับผม เพราะว่าหมูเฮาเริ่มจะครบ 2 เดือนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าขนาดหมูเฮาโตขนาดใดแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็บ่ได้ให้หัวอาหารเลยพี่น้องเด้อ เลี้ยงหมูแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ ว่าหมูเฮาสิใหญ่บ่ นี่ครับผม บ่าวนองก็ต้มข้าว แล้วก็ให้พวกผักต่างๆ อยู่ตามสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาชมสวนคือเก่าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งหมูน้อยเนาะครับเนาะ เพราะว่ามาเบิ่งน้องหมูครับผม ว่าน้องหมูเฮานี่สิโตไซส์ขนาดใดแล้วเนาะครับเนาะ ขนาดของเพิ่น เบิ่งครับพี่น้อง ผักชะอมเนาะครับเนาะ ชะอมงามแฮงครับพี่น้อง ผักขาบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นี่ก็อยู่ข้างคอกหมูบ่าวนองนี่ครับผม เพราะว่าบ่าวนองก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเด้อ ก็เป็นเอาอาหารให้เพิ่นเนี่ยก็ต้นกล้วยนะครับเนาะ แล้วก็มีข้าวต้มเนาะ ผสมกับรำแหน่จักหน่อย นี่ครับ น้องก้าว นี่หวัดดีก่อน หวัดดีครับ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาอาหารให้หมูกิน ก้าว ก้าว เอาตัวนี้ใส่ เอา จับมาเลย จับเลย ให้หมูกินเบิ่น โยนลงไปเลย นี่ครับ อาหารหมู นี่ เบิ่งน้องหมูเพิ่นก็จะกินต้นกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ พู้นครับ เบิ่งเพิ่นจีกิน อาหารเสริม เป็นอาหารว่างเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็เพิ่นก็จะกินหยวกกล้วยนะครับเนาะ กับต้นกล้วยเฮาสับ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  เวลากล้วยเฮาสับแล้วก็นี่แหละครับผม เอามาให้เพิ่นกิน โยนลงไปเลย น้องหมู น้องหมู นี่ครับพี่น้อง หมูอยู่ประมาณ 2 เดือนครับผม เฮาก็จะมี เอาอันนี้ให้เพิ่นกิน ข้าวต้มเนาะครับเนาะ นี่บ่าวนองต้มข้าว อาหารเพิ่นง่ายๆ ต้มข้าวหมู อูดอูด นี่มาแล้วอาหารต้มข้าวพี่น้อง ผสมกับรำให้เพิ่นกิน
เอาข้าวให้มันกินบ่
นี่ครับ จะผสมกันกับรำ เฮาต้มเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือเป็นพวกเศษอาหารพวกนี้มาให้เพิ่นกินได้ครับผม หมูเล็ก 2 เดือนเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งเลย โอ้ ตาออนซอนแฮงพี่น้อง เบิ่งเพิ่นก็กิน นี่ครับ บ่าวนองลองทดสอบเบิ่งแล้วครับผม เฮาก็ให้อาหารแบบบ้านๆ เนาะครับเนาะ แบบธรรมชาติบ้านเฮานี่ครับผม บ่ได้ให้หัวอาหารเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ให้หัวอาหารเลย หมูเฮาก็สามารถใหญ่ได้คือกันครับผม พู้นครับ เพิ่นก็กินข้าว น้องก้าวก็มาเบิ่งหมูน้อย หมูน้อย หมูน้อย นี่ครับผม โอ้ กินข้าวเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง ครับ บายได้จับได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ น้องหมูเฮานี่ นี่ บายได้แล้ว บายเพิ่นได้แล้ว แต่ก่อนนี่เอามาใหม่ๆ นี่ แคะแฮงครับผม คู่มื้อนี่คุ้นแล้ว แล่นหน้าแล่นหลังพี่น้อง บ่าวนองก็เลี้ยงหมูไว้แบบธรรมชาติเลยพี่น้อง ตรงนี้เนาะครับเนาะ ก็มีบักม่วงแหน่ก็มาให้เพิ่นกินครับ บักหน้านี่ก็เป็นบักม่วงสุกเนาะครับเนาะ บักม่วงสุกเฮาก็เอามาให้เพิ่นกิน เพิ่นก็กินได้ เป็นของหวานให้หมูเฮานำแหน่ กล้วยจั่งซี้ครับผม ใบกล้วย ต้นกล้วยนี่สามารถให้เพิ่นกินได้เบิด นี่ครับ บ่าวนองเอามาให้เพิ่นกิน ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องเพิ่นนอนนำแหน่ครับพี่น้อง เพิ่นก็จะดุดอยู่ซี้เบิดมื้อแหละครับผม เล่นอยู่ซี้เนาะ หมูน้อย ก็สิอยู่กับบ่อดินพี่น้อง บ่าวนองก็เฮ็ดใส่กับบ่อดินไว้เนาะครับเนาะ บ่ได้เป็นปูน ตรงนี้ก็คือข้อดีของหมูเฮา เพิ่นจะหน้าร้อนก็จะเย็นสบายครับพี่น้อง ได้อยู่กับดินเนาะครับเนาะ ได้อยู่กับขี้ดิน นี่เบิ่งเพิ่นก็กิน โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง เวลาเที่ยงๆ ครับผม เวลานี่เฮามาเฮาก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นนี่ก็ เฮาก็เอาเป็นหยวกกล้วยพี่น้อง เอาต้นกล้วยนะครับเนาะ ก็คือเฮาได้ต้นกล้วยจากสุกแล้วพี่น้อง หน่วยเพิ่นสุกเนาะ เฮาก็เอาต้นเพิ่น เฮาบ่ต้องถิ่มครับผม เฮาก็เอามาสับให้อาหารหมู นี่ครับ เป็นอาหารหมูได้นะครับเนาะ เวลาเที่ยงๆ นี่เพิ่นก็กินข้าวแล้ว เพิ่นก็จะมากินหยวกกล้วยแทนนะครับเนาะ นี่ ตรงนี้บ่าวนองก็เอาสมกับข้าวเนาะพี่น้อง เฮาเอาต้มข้าว ต้มข้าวแล้วก็สมกับรำ ใส่น้ำแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เอาเกลือลงให้เพิ่นนำครับ เพื่อปรุงให้เพิ่นนัวๆ จักหน่อยนะครับเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง หมูอยู่ 2 เดือน นี่ครับ บ่ได้เลี้ยงแบบบ้านๆ ให้อาหารบ้านๆ เฮา ข้าวต้ม แล้วก็เป็นรำธรรมดานะครับเนาะ บ่าวนองว่าก็ดีครับพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นอยู่ได้นะครับเนาะ นี่ครับน้องก้าวเพิ่นมาเบิ่งหมู มาดูน้องหมูสองตัว ตัวแม่ทั้งสองนะครับเด้อ นี่ครับ ก็จะฮอด 2 เดือนเต็มๆ นี่ก็วันที่ 7 ครับพี่น้อง หมูนี่เนาะครับเนาะ เพราะว่านี่ก็คือใกล้จะเต็ม 2 เดือนแล้ว นี่ครับ เพิ่นก็จะเล่นม่วนอยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง เริ่มเอามาใหม่ๆ แต่ทีแรกนี่ อู้ แคะแฮงครับผม เฮาก็เอามาได้บายได้เล่นนำเพิ่น เอาไปมาเพิ่นก็คุ้นแล้วพี่น้อง ก็สามารถเล่นกับเฮาได้แล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็คือจะเอา นี่ครับ หยวกกล้วย ต้นกล้วยนี่ครับ ฝนลงให้เพิ่นกินเลย ปากกาเฮาโยนลงไปเลย นี่ เดี๋ยวจะเอาหยวกกล้วยโยนลงไปเลย โยนไปไกลๆ เพิ่นก็ได้ เออ โยนลงไปเลย เออ นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ เป็นอาหารว่างเนาะครับเนาะ เวลาเฮาก็ตัดต้นกล้วยนี่ครับพี่น้อง ลงใส่เพิ่น ใบกล้วยแหน่ เวลากลับมายามมื้อแลงนี่บ่เหลือเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นกินเบิด กินเกลี้ยงแล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ยังกินอันนี้อยู่ จะเป็นข้าวต้มกับรำนะครับเนาะ ผสมกัน หมูเฮากะ อู้ ใหญ่ไวอยู่พี่น้อง หมูแดง หมูดำเนาะครับเนาะ น้องหมูน้อย เพิ่งจะ 2 เดือน นี่ครับผม เลี้ยงหมูง่ายๆ ครับผม กะบ่ยาก บ่าวน้องว่าเลี้ยงเป็นหมูป่านะครับเนาะ หมูป่า พู้นครับ เพิ่นกะอยากเล่นกับเด็กน้อย เพิ่นมาเล่น นี่ มาเด้อ มาเด้อ มากิน นานมาแล้ว เพิ่นก็กิน เป็นอาหารว่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะพากันมาดูดกินอยู่สิเบิดมื้อเว็นเด้อพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นจะกินนี่ครับ ใจกล้วยนะครับเนาะ พู้นครับ อู้ กินเป็นตาแซ่บแฮง ยำกล่อมๆ กล่อมๆ เลย น้องหมู มีใบกล้วยครับพี่น้อง ก็ให้เพิ่นกินได้ บ่าวน้องว่าเลี้ยงหมูแล้วนี่ครับผมมาทดลองเลี้ยงแล้ว ผ่านอยู่ครับพี่น้อง เลี้ยงหมูป่าเนาะ เลี้ยงง่ายแฮง ให้กินหยังก็กินครับผม ใบไม้จั่งซี้ เป็นใบกระถินจั่งซี้ก็กินได้ครับผม บ่จำเป็นต้องเลี้ยงแต่อาหารอย่างเดียวเนาะครับเนาะ เฮาก็เลี้ยงให้แบบธรรมชาติ ให้ผัก ให้หญ้าจั่งซี้ครับพี่น้อง ข้าวต้มผสมกับรำแหน่ นี่เบิ่งเลย เพิ่นก็อยู่ได้กินได้ เพิ่นยังแซ่บอยู่พี่น้อง เพิ่นยังแซ่บ มันข้าวต้มอยู่นะครับเนาะ ข้าวต้ม อูดอูด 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 อูด นะครับ เพิ่นก็เล่นอยู่จั่งซี้แหละครับผม ยังแซ่บข้าวต้มอยู่ ยังดูดกินข้าวต้ม ปุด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  นี่แหละครับผม แนวให้อาหารเพิ่นก็ง่ายๆครับ เป็นกระทะเนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเอาพวกพลาสติกให้เพิ่นนี่พี่น้อง เพิ่นกัดเบิดครับผม หนึ่งก็คือต้องเอาเป็นปูน นี่ครับ แล้วก็เป็นหม้อซั้นใดนะครับเนาะ เพิ่นจะบ่กัด จะบ่มุ่น บ่าวนองเคยเอาพลาสติกลงให้แล้วครับผม เป็นกะละมังพลาสติกเนาะ เพิ่นกัดครับพี่น้อง มุ่นเบิด เพราะว่าเพิ่นจะเล่นอยู่เบิดมื้อครับ เป็นหมูน้อยที่มักเล่นเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งครับ เพิ่นจะกินหยวกกล้วย กล้วย แซ่บบ่ น้องหมูอร่อยไหม แซ่บ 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 มันว่าครับ โอ้ แซ่บบ่ พู้น กินแอ่แหล่ล่ะพี่น้อง สิกินหยวกกล้วยต่อได้บาด เป็นอาหารว่างให้เพิ่น น้องหมู น้องหมู อูด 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 อูดเอ้ย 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 น้องอูด น้องอูด น้องหมูน้อย นี่ บายได้ บายได้ มา อูด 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 อูด
อันนี้ถุงทอง
อูด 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 กินบ่นี่ กินบ่ อูด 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 เลี้ยงหมูกะน่ารักดีอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง ก็พอได้หยอกยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะครับเนาะ มื้อแลงก็มาเล่นนำ ยามมื้อเช้าก็มาให้อาหาร นี่ครับ ก็ถือว่าเลี้ยงหมูผ่านอยู่ครับพี่น้อง บ่าวนองว่าเลี้ยงผ่านอยู่ครับผม ก็เลี้ยงบ่ยากเนาะครับเนาะ ให้หยังเพิ่นก็กินครับ เป็นหมูป่า เป็นหมูป่า นี่ครับ น้องก้าวเพิ่นก็มาเล่นเบิ่งหมูนำ มาเบิ่งหมูน้อย อยากได้ตัวใดน้องก้าว หืม โอ้ อยากได้น้องหมูสองตัวเลยเพิ่นว่า นี่ กำลังจะมากิน ครับพี่น้อง ต้นกล้วย แล้วก็ใบกล้วย แล้วก็หน่วยกล้วยสุกเนาะครับเนาะ เพิ่นกินเบิดครับพี่น้อง กินบ่เหลือเลย ความแซ่บของเพิ่น เวลานั้นเราก็จั่งมาเอาน้ำมาใส่ไว้นำแหน่ เพราะว่าเพิ่นจะกินน้ำนำแหน่เนาะครับเนาะ เลี้ยงง่ายๆ นี่ครับ โตไวๆ นะครับ หมู 2 เดือน มีแต่หมูแม่ครับพี่น้อง ซื้อมาโตละ 800 ครับผม ตรงนี้เนาะ ออกนมแล้วก็เอามาเลย 800 โตหนึ่งครับพี่น้อง พู้นเพิ่นก็ไปเล่นได้พี่น้องเด้อ เล่นตามภาษา นี่ตามภาษาหมูเอ่ย พู้น แซ่บแฮง น้องหมู หมูอูด อูด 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 แซ่บบ่ กินอาหารแซ่บแฮง อูด น้องหมูเอ้ย น้องหมู อูด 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 พู้นครับ เพิ่นสิไปหยอกกันกับน้องก้าว เพิ่นสิหยอกกันกับน้องก้าว เพิ่นมักหยอกคือกัน มาพี้เบิ่ง มาทางพี้เบิ่ง มาหาพ่อพี้ สิมาหาบ่บัด นี่ อูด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  เอิ้นเบิ่ง มาอยู่พี้ เริ่มสิหากินพี่น้อง เพราะว่าหมูนี่เพิ่นจะเป็นสัตว์ที่หากินอยู่เบิดมื้อนะครับเนาะ เพิ่นสิเลาะหากินอยู่เบิดมื้อ เลี้ยงหมูไว้ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง ก็พอได้เว้าหยอกยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะ บ่าวนองว่าเลี้ยงหมูแล้วผ่านอยู่ครับผม บ่าวนองทดสอบแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนคือเก่าเนาะครับเนาะ เบิ่งหมูน้อยเฮานำแหน่ ว่าหมูน้อยเฮาโตใหญ่ขนาดใดแล้ว นี่ โตกำลังงามเลย ดุดกินอยู่จั่งซี้เบิดมื้อครับผม เพิ่นเล่นขี้ดินนะครับเนาะ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาชมแล้ว ชมหมูน้อยนะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ